นะครับคือปี 37 เช่นเดียวกันเห็นไหมนะครับ ไม่แตกต่างกันเลย นะครับพี่น้องปี 37 เหมือนกันนะครับดูด้านหลัง พี่น้องดูด้านหลังนะครับไม่ได้มีความผิดปกติเลย ข่าวดีสำหรับท่านที่มีเหรียญสวยๆงามๆหรือว่าเหรียญที่มีความพิเศษที่ทางช่องเราต้องการท่านที่ต้องการซื้อขายแลกเปลี่ยนสามารถ ถ่ายภาพชัดๆหรือว่าถ่ายวิดีโอสั้นๆชัดๆส่งมาหาเราเพื่อทำการพูดคุยเรื่องราคานะครับหรือว่าการซื้อขายแลกเปลี่ยนต่างๆนะครับเรายินดีให้ข้อมูลทุกๆท่านพร้อมข้อมูลต่างๆนะครับของเหรียญกษาปณ์รุ่นทุกปีพศขอให้มีสภาพที่สมบูรณ์และก็สวยงามเราพูดคุยกันได้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าเอาละวันนี้นะครับแสงทองส่องทางก็มาตอบคำถามพี่ๆน้องๆที่สอบถามเข้ามาว่าเหรียญปีพศ 2537 ซื้อ จริงหรือเปล่านะครับเอาละวันนี้นะครับแสงทองส่องทางมีคำตอบให้เตรียมเหรียญของท่านให้ดีนะครับเตรียมเหรียญของท่านให้ดีดูแลทำความสะอาดนะครับรักษาสภาพของเขาให้ดีนะครับเหรียญของท่านมีราคานะครับสำหรับเหรียญปีพศ 2537 จะเป็นอย่างไรนะครับพี่น้อง รับข้อมูลในคลิปนี้ให้ละเอียดนะครับหลายๆท่านสอบถามมาวันนี้แสงทองส่องทางจะไขข้อข้องใจนะครับส่วนที่อยู่การซื้อขายนะครับที่อยู่การซื้อขายแลกเปลี่ยนสำหรับเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนนะครับคลิปนี้เป็นปีพศ 2537 นะครับ ขอให้รับข้อมูลในคลิปวิดีโอนี้ให้ละเอียดนะครับว่าเหรียญปีพศ 2537 ที่แสงทองส่องทางให้ราคาตั้งแต่800 บาทจนถึง 2,500 บาท นะครับ 800 ถึง 2,500 บาทสำหรับเหรียญปีพศ 2537 ไปรับข้อมูลพร้อมๆกับแสงทองส่องทางได้เลยนะครับพี่น้อง เหรียญ10 บาทนะครับเหรียญ10 บาทที่พี่น้องนั้นสอบถามเข้ามาเยอะมากคือเหรียญปีพศ 2537 ที่พี่น้องนั้นถ่ายรูปภาพต่างๆเนาะส่งเข้ามาให้กับแสงทองส่องทางนะครับว่าเฮ้ยผมมีเหรียญปีพศ 2537 เหมือนกันนะครับอยากขายนะครับพี่น้อง นะครับ เหรียญ37นะครับปี 37 นั้น มีราคามากน้อยขนาดไหนเราไปรับข้อมูลดิบๆกันก่อนนะครับยังไม่สุกนะครับยังไม่ได้ต้มเฮ้ยไม่ใช่นะครับ เป็นข้อมูลเหรียญที่ผลิตออกมานะครับที่มีการประเมิน ทรัพย์สิน ของแผ่นดินเบื้องต้นเอาไว้นะครับซึ่งปีพุทธศักราช 2537 นะครับมียอดการผลิตถึง 150,598,831 เหรียญด้วยกันนะครับคือปีพ.ศ. 2537 นั่นเองนะครับพี่น้องนะครับคิดดูแล้วกันยอดการผลิต150 กว่าล้านเศษๆนะครับ UNC พี่น้องคิดว่าเขาประเมินเอาไว้เท่าไหร่ นะครับแต่ก็ถือว่ายังสูงนะครับราคา UNC นั้นยังสูงนะครับ UNC พี่น้อง คงจะเข้าใจสำหรับเหรียญ UNC นะครับก็คือเหรียญที่ยังอยู่ในหลอดในถุงนะครับพี่น้องเหรียญที่ยังอยู่ในหลอดในถุงนั่นเองนะครับเราแลกเปลี่ยนมาจากกรมธนารักษ์นะครับหรือว่าซื้อมาจากร้านใหญ่ๆเขาที่เขาขายเป็นหลอดเป็นถุงนะครับนั่นคือเหรียญ UNC 95% นะครับตัวนั้นนะครับอาจจะมีราคาถึงหลักร้อยถ้าเราซื้อเขาเนาะ ที่เราซื้อเขาเป็นหีบเป็นห่อมานะครับเฉลี่ยแล้วก็คงจะตกไปหลาย10 บาทเช่นเดียวกันนะครับสำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2537 แต่ตัวที่แสงทองส่องทางประกาศรับซื้อนะครับประกาศรับซื้อ สำหรับเหรียญปีพ.ศ. นี้พี่น้องนะครับ เหรียญปีพุทธศักราช 2537 ภาพประธานด้านหน้าเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับเป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับภายในระบุภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 เป็นเหมือนกันทุกเหรียญนะครับแต่ที่ไม่เหมือนกัน นะครับพี่น้องที่ไม่เหมือนกันเหรียญแรกนะครับที่เรารับซื้อนะครับตัวนี้ นะพี่น้องนี่คือเหรียญปีพ.ศ.เดียวกันนะครับที่เรารับซื้อนะครับส่วนแบบนี้นะพี่น้องแบบนี้รับซื้อไหมถ้าเป็นเหรียญ UNC ก็ยังพอมีราคานะครับเหรียญที่เป็นปกตินะครับส่วนที่เรา ประกาศรับซื้อกันนะครับประกาศรับซื้อมีหลายๆคนนะครับมีการดราม่ากันนะครับดราม่ากันบอกว่าเฮ้ยทำไมเหรียญ ปกติทำไมไม่มีคนซื้อ นะครับมันก็เป็นบางปีพศนะครับพี่น้องแบบนี้มันสวยไหมนะครับยอมรับเลยว่าสวยงามนะครับยอมรับเลยว่าแบบนี้มีความแปลกแล้วก็มีความสวยงามนะครับอันนี้มีราคาอยู่ที่800 บาทขึ้นไป นะครับจะราคาสูงต่ำขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะพี่น้อง ถ้าพี่น้องมีเหรียญลักษณะแบบนี้ของปีพ.ศ. 2537 แสงทองส่องทางให้ราคาอยู่ที่800 บาทขึ้นไปจะสูงหรือจะต่ำอยู่ที่สภาพเหรียญของพี่น้องเอ๊ะทำไมมันถูกจังนะครับตัวนี้ไม่ได้ถูกนะครับเพราะว่าอะไรนะครับพี่น้องฟังนะครับ ลักษณะแบบนี้มันมีเพียงแค่ด้านหน้าด้านเดียวส่วนด้านหลัง นะครับคือปี37เช่นเดียวกันเห็นไหมนะครับ ไม่แตกต่างกันเลย นะครับพี่น้องปี37เหมือนกันนะครับดูด้านหลัง พี่น้องดูด้านหลังนะครับไม่ได้มีความผิดปกติเลยนะครับจะผิดปกติเพียงแค่ด้านหน้าด้านเดียวเท่านั้น นะครับ มีเพียงด้านหน้าด้านเดียวเท่านั้นที่ผิดปกติถ้าแบบนี้นะครับออกด้านเดียวลักษณะแบบนี้อยู่ที่ราคา800 บาทขึ้นไปนะครับอาจจะถึงพันนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญโดยรวมนะครับถ้าดูแล้วสภาพเหรียญนั้นไม่สึกหรอและก็มีความ เหมาะสมเนาะสภาพใหม่สดใสนะครับเหรียญแบบนี้ก็อาจจะถึงหลักพันนะครับแต่สภาพประมาณนี้อยู่ที่800 บาทนะครับพี่น้อง แสงทองสองทางให้อยู่ที่800 บาทของปีพ.ศ. 2537 นะครับแต่พี่น้อง อันนี้ก็ปี37เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าพี่น้องมีแบบนี้ของปีพ.ศ. 2537 นะครับ ดูนะพี่น้องอันนี้ด้านหน้าอันนี้ด้านหลังนะครับด้านหลังทั้งสองเหรียญนะครับด้านหลังทั้งสองเหรียญและก็มาที่ด้านหน้าด้านหน้าทั้งสองเหรียญนะครับอันนี้มีเพียงแค่ด้านหน้าด้านเดียวอันนี้มีด้านหน้าด้วยและด้านหลังด้วย นะครับพี่น้อง ดูให้ดีนะครับที่เราประกาศรับซื้อ ขอให้เป็นแบบนี้ เท่านั้น สำหรับปีพ.ศ. 2537 นะครับ ตัวนี้800 บาทส่วนตัวนี้อยู่ที่ 2,500 บาท นะครับทำไมถึงราคา ต่างกันล่ะ ทั้งที่ตัวนี้สภาพสวยกว่านะครับมันก็จริงนะพี่น้องมันก็จริงว่าสภาพสวยกว่าก็จริงแต่ นะครับแต่ เหรียญนี้มีด้านหน้าเพียงแค่ด้านเดียวส่วนด้านหลังคือปกติส่วนเหรียญนี้มีด้านหลังและก็ด้านหน้าด้วยนะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องมี ลักษณะแบบนี้ของปีพ.ศ. 2537 นะครับแบบนี้800แบบนี้ 2,500 บาทนะครับติดต่อสอบถามแสงทองสองทางมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นให้ในคลิปนี้นะครับ ที่ขึ้นให้ในคลิปนี้นะครับสำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2537 แบบนี้เท่านั้นนะครับส่วนแบบนี้เรายังไม่รับนะครับพี่น้องเรายังไม่รับเหรียญที่ผ่านการใช้งานลักษณะแบบนี้ นะครับ ซึ่งถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับ UNC เพียงแค่100 บาทนะครับอย่างที่เราเคยประกาศออกไป เหรียญที่มีราคาการประเมินที่ต่ำกว่า500 บาทเรายังไม่เปิดรับ นะครับพี่น้องเรายังไม่เปิดรับเหรียญที่มีราคาการประเมินที่ต่ำกว่า500 บาทนะครับส่วนเหรียญที่มีราคาการประเมินตั้งแต่500 บาทขึ้นไปหรืออาจจะ400 บาทขึ้นไปเพราะว่ามีอยู่ปีพ.ศ. 1ที่แสงทองสองทางเปิดรับนะครับพี่น้องลอง ไปรับข้อมูลในคลิปดูนะครับ มีเหรียญปีพศใดที่มีการประเมิน UNC 400 บาทนะครับ เข้าไปรับชมและรับข้อมูลกันได้ในคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นข้อมูลให้กับพี่ๆน้องๆได้บ้างสำหรับเหรียญปีพศ 2537 นะครับที่พี่น้องสอบถามมาเยอะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับส่วนที่อยู่เราขึ้นเอาไว้ให้ในคลิปต่างๆเรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปนี้แสงทองส่องทางก็ขอกราบสวัสดีครับ